เจ้าอยู่น้ำข่อยนี่ไหน โอ้ยอย่าเด้งแห้ง เดี๋ยวบอกคนก่อนคนลืมเลย
ขิงรถขิงเบิ่งนี่ให้มันอยู่น้ำห้องตัวนี้เด็กน้ำห้องของมัน
บัดเดียวเด้
เออจะไปก่อนไปซื้อๆลองไปซื้อเบิ่งก่อน
อยากเสียใจปานใดนะ
ต้องบ่ต้องครึ่งทั้งทางมีแต่คมไว้ซื่อๆคมไว้สำนึงคมสำนึงบ่แม่นสิคมอีกดอกรถมันอยาก
คมลง
งอแงกงอแงกกะยามัน เอาครึ่งลายมันสิเจ็บเออเบิ่งขิงเบิ่งนี่อย่าให้มันออกจาก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ร่องเก่า เออ
มาเดี๋ยวได้
อืม
เดี๋ยวว่าเป็นได้นี่
เอากำเบิ่งนั่น
ทางไหนทาง
กำกำไว้เลย กำแล้วก็โซกกำ กำไปเลย
ไปไหนไปไหน ไปไหน
วาง วาง
ไปแล้ว
มาเลย
เอาแล้วก็ปาคอยมาดิ
มันรถมันจะมึงก็
เออน้ำมันเครื่องคนแต่แป้งคุณมาจ้า พี่น้อง นี่อันนี้ก็เป็นสวนเฮาที่เฮาจะเฮ็ดเออ พี่น้อง แต่ว่าเฮาต้องไปซอยร้านก่อนเนาะเพราะว่าร้านเฮ็ดผู้เดียว สบายดีเด้อพี่น้องกับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเปลี่ยนอ่าพาหนะขับขี่ไปนี่เออโอ้ยตายแล้ว มาจำเฮาหลมอีดีเฮ้ย ตอนนี้แม่สวนเฮา
ไทยแล้วก็ท่านท่านปลูกเลยแล้ววัน ฝนตก
บ่ไทยสะ สบายดีบ่าวคำแสง
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดี
ห่วยขับรถนะเว้ย มื้อนี้
นี่ชวนเฮาเฮ็ดอยู่นี่
เออแต่ว่า
แต่ว่าไปไทยสอยลานก่อน
อืม
มื้อนี้ก็ บ่แล้วก็น้อยหนึงแหละพี่น้องเอ้ย
แม่นน้อยนึงก็ จะคุ้มอันนี้เอา แบบเอียงเฮาแบบว่าฝนตกแล้วก็ปังเลยสินะเพราะว่าดินมันก็เอียง
ไทยป้าซื่อๆดอกเวลาฝนตกเพิ่นยังมาแบบมาปลูก
แม่น ฝนตกอันนี้ก็หญ้าขึ้นน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย อึบ มื้อนี้ จะเปลี่ยนอ่ารถขับออกมา แต่ละมื้ออันเป็นร้านขับออกมา
รถจักรบ่มีน้ำมันแล้ว
<laughs> มื้อหน้าจะได้พากันขี่รถไถบาทเดียวเด้อบัดนี้ ประหยัดน้ำมันดิ โอ้ยตาย มื้อนี้ก็สิออกสวยแน่พี่น้องเพราะว่ามาแต่สีขาว ขาวเฮาเบิด หาร้านมาแต่สีขาวอีก อึ๊บ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้องมื้อนี้ว่าเฮาสิแล้วหรือบ่ ผลงานเฮามื้อนี้ ได้ได้ได้ มีแต่ว่าขี้หินพี่น้อง เอ้ย <laughs> พวกอังเอาน้ำอันมาขี้หิน อีดุมบ่มีหินเพิ่นว่า มีแต่หญ้ามีแต่ป่าโอ้โอ้ โอ้ โอ้ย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 บ่จอดบ่จอดโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยพอแล้ว <laughs> พอแล้ว เอาแล้ว พอแล้วเฮ้ย <laughs> ไปเลยผัดว่า สิว่าปิ
บ่แล้วจะน้อยมันก็เริ่มแดดมันทั้งที่ไล่
เออจังอันนี้เอา มอด โอ้ หมอดอยู่เพิ่นอีก คิดว่ามันหมอดอยู่นี่บ่แม่น หมอดแล้วพี่น้อง
โอ้สวนนี่ก็อันตรายมันจะหิน
<laughs>
ต้นแตง
ส่วนแต่ง
ผมไปยืม
โอ้ย
วงดนตรีหนุ่ม อัน ผมก็
<laughs> นมนม
มันก็ความกล้า
ข้านมกี่เปม อันนี้นมกับปอมก้า
อืมผมเคยเห็นว่านมความกล้า
<laughs> นมกับปอมก้า
พูดมาพูด
อ่ะถือให้แน่เสียลง
อีช่างอ่ะนะ โอ้บำรุงอีใด
เอาเขาบอกเดือด
อื
อันนี้เดือดจ้าง
ม กินน้ำมะพร้าวได้เดือน
เดือดจ้างเนาะ
ยืมเราบำรุง
กระเป๋าขอยหมดแล้วพี่น้องโอ้ยหายน้ำกระเป๋าเมื่อคืนนี่ กระเป๋าเถลิก เก็บไว้
พายเลยบ่ได้ว่างเห็นว่าใดมาจาก
ขนาดหายเด้อเลยมันยังเปื้อนยังแบบ
เห็นว่าใดมาจากอเมริกากระเป๋า
ยังขาด เอาจนหายน้ำผู้บ่าวยังไม่ได้หายน้ำเด้อ
แม่บี้เอ้ยเบิ่งเอาเด้อนี่ลูกสาวจ้ะ ได้กระเป๋าใหม่กระพายพายไปรถทะลอกจะไปถึงแม่ยัง
ฝากแห้ง นั่นแหละจังหวะ
นี่ดิ นี่
ถึกไม่เสียบไก่เมื่อวานนี่บ่จ้ะ
กระเป๋ามาจากอเมริกาผู้ได้
หายน้ำเมื่อคืนนี่ ขี้มูกออก
บ่แม่นแล้วกันนะ
บ่แม่น อันนั้นจะเป็นวัดเลย มาปลดไม่ใช่
ได้ปะรุ่นนี่
ขอยลงก่อน
เขาต้องห้องตีนล่างไว้ก่อนบ่มันอยู่เข้าไปใน
ห้องแล้ว ห้องห้องเรา
เออ
ห้องเราบ่
ห้องเลยดิ
ไปที่ห้อง
นี่ไหมครับ
โอ้จักจันแมงอีกัน
ย่อเบิด ย่อยังอยู่
ไปติดจักจันเอ้ย
สิถอดอันนี้ยังสิย่อ ผมนี่เข้า เบิ่งเอาคู่คนเหล็กนี่ เอา อย่างแม่งใช่
เอาสิความอันนี้ให้
เอาย่อว่างสินั่นไว้ เออ
เอามันสิโดมเลยบ่คะ
นักแต่กระดอวาง วางเลย
เจ็บปวดเลย
มื้อนี้เปลี่ยนสถานที่ใหม่
เปลี่ยนเบื้องเปลี่ยนทิศ
นี่ดังไฟอยู่นี่ก็ได้
บ่ทันกวดบ่ทันเกลียดกันเลยกันนี่
เด้ขออันนั้น พี่น้อง วันนี้เฮามีแนวสิมาเว้า สิไปขอไก่ดูว่าโต
มามาอบเพื่อน
เอาหมอมาอย่างดี
เอออบอบเพื่อน สิมาอบเพื่อน
จะไปขอไก่ดงต่อ
ยังเฟื่องเป็นรถ หาพันขันเฟื่องขันเฟื่องระดับนี้นี่ห่วยยันมืดรถ
อยู่ไปอยู่ว่าอันนี้ ไก่ดงดับประจัก <laughs> ไปเห็ดสวน
โอเคพี่น้อง เดี๋ยวพากันเตรียมเครื่องเตรียมของแล้วก็ลงมือไถเลยยังแต่เบื้องเดียวพี่น้องเบื้องนั้นแล้วเลยแต่ว่าเบื้องนี้อาจจะ ง่ายกว่าเก่าในจักหน่อยหน่อยนึงน้อยเดียวนะพี่น้อง
โอ้ปีนั้นบ่แม่นเฮาเฮ็ดอันนั้นพุ่นดอก
เบื้องนั้นหันเบื้องนั้นความยาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เบื้องนี้ความยากประมาณเก้าสิบ
คือว่า
มันมันง่ายกว่าหันหน่อยนึงเพราะว่า
หินบ่ได้
หินน้อยกว่าฝั่งนั้นจักหน่อย จักหน่อยเองนะ
หินหน่วยหน่อย หรือว่า มันน้อย
มัน
บ่ทันควร
มันสิไถง่ายทั้งพุ่นแล้วก็ทั้งพุ่น
อืม
แถวนี้มันก็ยากคือเก่าเลยแถวนี้มันก็หินคือกัน
เฮ็ดทางลงไปอีกเนาะปีนั้นเฮ็ดฮอดพุ่นได้ฮะ ฮอดพู้นจะพาเขามา
บ่บ่ไหวดอก
สิทางคัน
ดกนะ
อืม
สิจูดก็บ่ทันจูด
ห่วย
ยันหมดเลย
เบิดเลยอีดีหั้นแหล้วพู้
โอ้มันสิลามไปหัวหมู่ติ
โอเคพี่น้องเดี๋ยวเตรียมเครื่องเตรียมของก่อน
บ่ได้ถือจองมาบ่
เจอกัน
เออนั่น
เฮ้ยเช็ดน้ำก่อน
รถสิปีนพี่น้อง เกือบเพิ่งดึงดิ ป้าดีบักใหญ่หนึ่งเดี๋ยวมาโอ้ยบ่เห็นโอ้โห เกือบ ใจจะสิปะหากันได้เด้อ เกือบรถปีน ใจเอ้ย แล้ว พี่น้องถึงเวลาพักเที่ยงเลยพี่น้องเอ้ย
พักบ่ายโมงเลยทีนี้
ใครแต่ว่า
เจ้าพักแต่แต่มาบ่แม่น
เอาคนกับอุ่นของกินเฮ็ดอีหยังให้นี่เต้
โอ เป็นแม่ครัวเอ
เออสิให้คนไปไทยอันนั้นหั่นบ่
อคอยก็ บ่แม่นอยากให้ คันว่าอันนี้ก็เก็บหิน
เออ
หน่อยทำกระปอกระปั่นยังประมาณนี้
ป้าดไปเก็บเบิดดิผู้ดีอันนั้น เป็นสายติ่ง
บ่แม่นน้อยเก็บเบิดนี้
เออก็คอยกล้องกันเด้เมื่อวานนี่ก็คอยกล้องบ่เห็นบ่
ป้าเมื่อวานนี่
ยัง
เออก็สีห่มๆอันนี้หน่อยนึง อันนี้บ่เห็นบ่อันนั้นอาศัยเอาลงไปอันนั้นก็เกือบไปอีก ตายบ่ทันใจเอ้ย
รถไทยไปรถไทยสิไป
โอ้เจเพิ่นมาว่ะเจมาคุมงาน
เออ
สิได้ส่วนบ่
ไปทันได้ไทยไทยง่าย
ยามเนี่ยคือบ่ค่ะ
ตัวนี้ก็ให้เขาอันนั้นอีกบ่
ฮะ
สาวอีกบ่
มานะเฮ็ดเอง
ไทยเราไทยหน่อยคือเก่าบ่พี่
เฮ็ดยัง
รถไถใหญ่ยังวะ
โอ้
เท่าไรเกิด
อะไรยังวะดับจี
แล้ว สิให้เปมาเบิ่ง
หวยไล่ล้านเติบคันไทยเบิดนี่พูด
บ่แล้วมันจะปุ่นตัวลุมบ่ได้เฮ็ด
ฮะ
เห็นไอ้แต่กระโนนในซ่องเบื้อง
บ่ได้เฮ็ด เฮ็ดแต่ซ่อง
ตะลุมมัน ปะหรือว่าบ่ได้ไทยปลูกเลย
ปะ
บ่ได้ปลูกเสียอาปิ้งว่าสิปลูก
โอ้ให้เขา
เออให้เขาปลูก
นี่ว่าสิเซา
โอ้
อีแต่บ้านนาแพงว่าสิเฮ็ดเวลาเปลี่ยนแก้วบ่เฮ็ดละมันก็สั่นอยู่กันขอย
เออก็พอดีเลย
อืม
กล้องตัวไหนก็แม่น
เราก็ได้ลำมันเลย
ตอนนั้นก็ห้องบ้านนาแพงเขาสิมาเอาละมั้งตอนน่ะ เออ
อันนี้พอดีเขาปลูกเขาก็ได้ลำมันเลย
งามอยู่ได้เลยลำบัด อืม
คือว่าแล้วเขาสิเจ้าเด้
ฮะ
เขาสิเจ้าสิพ่อ
มันท้อก็อยู่ในหันแล้วขอเอาไว้จนเบิด
อ๋อ มีแต่สวนอันเดียว
มันเรือเอาเมียน
ท้องเข้าบ่ได้ลายปานใดน่ะ
เมียนสาม
เอาเมียนให้แบะแน่
ยันลายมีแต่ของคอย
อาแบกก็สิปลูก
แบะบ่มีลำบัด
ของ
มามามา
ของมันเด้
ลูกจะหันเด้
กินข้าว
ฮะ
ของมัน
มา
มันบ่พอแล้ว
พี่ พอแล้วมันดกสองสามกล่อง
บ่มันขยายส่วน
โอ้ยเฮ็ดไม่อีก
อืม
ง่าย
เอ้ยกินอยู่นี่บ่ แต่ว่ามันหมด
มีอันน่ะบ่กินพุ่นแล้วมันอันน่ะป่วงในจังน้อย แย่วเด้
เอามาดู มา
เรื่องอันนี้ว่าแกก็ไปแกก็มา
หมุนแบบนิ่มเลย
ใจ ใจเอาไว้นั่งซื่อ
โอ้ยนางจะมาคือจะเสียนี่เวลานางคิดเขาเขาก็เปิดออกขาใหม่
งัวหันบ่ได้กิน
อ๋อนี่ยังสิ
เออจะเพื่อ
มันยังหาเวลาขึ้นภูนะมันต้องสิดินโซก
ที่ไปเก็บหมักบ้าง
ปะ
เออสิเอาไป
ว่า
ไปเมื่อไหร่
ไปม้วนออกบ้าง
มื้ออื่นมาไปบ่มื้ออื่น
เออมือนี่แหละ
ไอ้ที่ขานเขาก็ตรงไปหาเมื่อย
สบายห้องมาบ่ให้บ่ให้มันบวบนะ
ยางไปไหลปวดขา
ปลา
บ่ให้มันแตก พอ
ไม่ใหญ่แหงสั่งเอามาตัวได้งามๆเสือไปค่ายด้วย
แหกค่ายอะไรกับบริพอกัน
เออมาค่ายกะคาได้แล้วมันป่า
เต็มเดียว
เพื่อนเขาจะเอาออกไปแป๊บเดียวเบิด
เอ๊ะ
ข้าวหนึ่งกลับมาแหละ
เพราะเขาขายไหนไม่ยังอยากหน่อยนะสี่พันนะ ถ้าเราใส่เต็มทงโหลด
โอ้
โอ้เพิ่นสิได้บ่แม่นลิ้นกกจิเดียว
ข้าวเพิ่นปาดใหม่ท่านใดพ่อหูอยู่ใหม่
กดปะ ปี กดพี่น้อง
ว่าเม็ดแต่เด็กเจ้าแล้วบุญบุญน้ำข่อย
โพด
รัดหนารัดล่างอะโพด โอ้ย
มากินข้าวพี่น้อง
มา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 เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็
จ้ะ
ประมาณพุ่นแหละบ่ายอันนั้นจังลงอีกจังลงอีกเนาะ
อืมร้อยช่องแล้ว
สามโมง
เออ
สำนึงก็ลงแล้วมัน ยังให้มันอันน่ะเนาะ
เพราะว่า มันมันเย็นแน่มันเย็นกว่าวัน วันนี้มันหอน
อยากให้มันหอมๆหอมมันแล้ว
มา กินข้าวพี่น้องเอ้ย คอยไทยเป็นนี่แหล้ว ยังแต่เบิ่งเดียวละเข็นเข็นนนตัวนี้ไปพุ่นน่ะไทยละเข็นนนตัวนี้ลงมายัง
แล้วว่าตัวนี้ก็ใช่อีก
โอ้โหไทยอยู่
เนาะ
มากินข้าวพี่น้อง
เขาอยากเป็นแม่มดได้เขาสิเสกให้เฮียมันหายเบิด
โอ้ยเนาะ
<laughs> เสกให้เฮียมันหายเบิด
กินข้าวพี่น้องมา
โอ้โอ้ เจ็ดแก้วอื้อ เจ็ดแก้วเด้ ตรง ทำงานพี่น้อง
ไงว่ากันทีนไล่แท้
โอ้ยอยู่นี่ยังไข่กว่าอยู่หุ่นเนาะเบิดเนาะ
แต่อยู่นี่มีทีมเลยได้
ฮะ ความมันใกล้กว่าอยู่หุ่นไหน
ทีนเลย
อยู่หุ่นอะไรอะ
ทีนไล่เลย
หินหินทั้งหลายทั้งใหญ่อยู่นะ อันนี้มันยังว่าน้อยๆนี่มันอยู่ต่ำ โอ้กินอันนี้ก็งามอยู่ เฮ้ยมาคอยไทยหน่อยเฮ้ย ข้าว ไทยแน่ จอดดิเลย
มันใจบ่
เอาใจ
มันใจบ่
ไปไทยย้ำมาย้ำมา เด้อ โอ้มันสิหอดอะไรกินเลยจ้ะอยู่น้ำข่อย เดี๋ยวอยู่น้ำข่อยไหน โอ้ยอย่าแดงแห้ง เดี๋ยวบอกคนก่อนคนลืมเลย
ขิงรถขิงเบิ่งนี่ให้มันอยู่น้ำหองตัวนี้เด็กน้ำหองของมัน
บัดเดียวดิ
เออจะไปก่อนไปซื้อลองไปซื้อมันก่อน
อยากเสียใจปานใดนะ
บ่ต้องบ่ต้องครึ่งทั้งทางมีแต่คมไว้ซื้อคมไว้สำนึงคมสำนึงบ่แม่นสิคมไปอีกรอบรถมันอยาก
คมลง
งอแงงอแงกระยามัน เอาครึ่งลายมันสิเจ็บเออเบิ่งขิงเบิ่งนี่อย่าให้มันออกจาก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ร่องเก่า เออ
โอ้โอ้
บ่ต้องครึ่งแห้งแค่คมสำนึงซื่อๆบ่ต้องคมปานนั้น
เออโอ้
แนมขิงตัวนั้น เออ
โอ้โห มาเดี๋ยวได้ เดี๋ยวว่าเป็นได้นี่
เอากำเบิ่งนั่น
ข้างไหนข้าง
กำกำไว้เลย กำแล้วก็โซกกำ กำไปเลย
ไปไหนไปไหน ไปไหนไปไหน
ว่าง ว่าง
แล้ว แหมมันมันเป็นอันนี้อันนี้คุณได้ป่ะนี่
เออเบิ่งนี่คือกันขิงเบิ่งนี่อย่าให้มัน อันนั้น อย่าให้มันออกแต่อันนี้ อ่ามันจะออก
โอ้โอ้
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
มาเลย
เอาแล้วก็ปาคอยมาดิ
เอาเอา
ซื่อ เดี๋ยวสิทาเบิ่งตอนเลี้ยวซื่อ
กำทางได้นี่
ๆทางนั้นเลี้ยว
ขางครัวขางครัว
โอ้โกโกโก
กำไว้แล้วก็ยกยกยกเข้ากันจะน้อยแล้วก็ซุกไปพูด
ทำได้บ่
อืมเข้าป่าเลยเด้อ
เออกำ กำแล้วก็ซุก ย่อๆไปซุกไป ไปตีนมือนี่ลงหอ
ค่ะอันนี้เอาของไป
เออ เบิ่งตีนมือนี่อย่าให้มันอันนั้น อย่าให้มันออกจากห้อง
เอาเลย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 
เออ
มันสิเปลี่ยนได้นี่
ซุกไปอีกเออ บ่ได้บังคับได้พี่น้องมันจะขับก็ให้มันขับ สิได้ฮู้ว่ารสชาติมันเป็นจังได
สาดไปกันนัก อะไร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  อะไรอะไร แม่ขอมาเสียได้แล้วจ้ะ นี่เล่นเลย
อ่า
คิดแขวเลยไง
จำเบิ่งนั่นอีกเด้อยกเข้าคือจะมาว่างตัวนี้จำเบิ่งเดียวแล้วก็ยกจับมาจับเบิ่งเดียวนี่
กำได้บ่
จำ บอกว่ามาจับเบิ่งเดียว ว่าง
ว้าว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 
เออคมๆไว้นิดนึง เบิ่งกิ่งมันครับ
ได้สองแถว ได้สองแถวพี่น้องเอ้ยบัน ได้สองแถว เอามือโมก เกือบตาย <laughs>
ละมาละ
มันหนักดีได้ บ่แม่น บ่แม่นของเด่นใดนี่พี่น้องเอ้ย เฮ้ย หิวน้ำเลยบัด
ไปไปไป จันไป ไปลูกไปเลย เมื่อนี้ก็เอาเข่าแล้วก็เข่ากับเจลไป
สิไปเลย
มา
เอาอยู่นี่ เอาบ่
มาหันแล้ว
เอาไปหมู พี่น้อง
จับจันไปไปพี่น้องไป
สิไปจัดการบ่นี่
เออ
เอาเลย
งานแดงก่อน
หาแนวมาขายติ สิไปหาแนวมาขายก่อนพี่น้อง
ค่ายดอกห้านั่นนี่ เอาแล้วก็เป้ย
ได้แตะกิน เดี๋ยวเฮาก็สิเบรกไว้ก่อนเนาะ สิพากันไป
ความคิด
ฝากนะ ไปหน้าฝากนะ ไปปั๊มต้นใหม่ต้นหมอกเอา
ให้เปลี่ยนได้ไหม
อาหารเนาะพูดเด้ตัวทำอีทพูดเด้ฮันเด้ตัวไปต่อไหน
เปลี่ยนบ่ตอนจะยังไง
มันสิเป็นฮันติ
บ่นะ
มัน
ปีนรอบซอง
รอบซ่องมันเปลี่ยน
รอบท้องอีก ไปรอบท้องอีกว่าใจเจ้า
อ่ะ
เอาแล้ว
บ่ทัน
บ่ไหวบ่ไหวนี่
ลอยลง
มันเป็นมันง่ายลงเลยบ่
บ่บ่นะลงที่คอยังขึ้น
เอ อ กูบ่หอยใจคอยแน่ พอได้ทายอะสอดเด็ดพี่น้อง
บ่ได้ได้จะคล้องเขาสิเห็น
<laughs> มันเป็นอุบัติเหตุเนาะปะนางเนาะ มันอ่าหินดินเขามันลาย หยอกซื่อๆมันบ่ได้ปีนเด้อ <laughs> ไปพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกัน
เปิดมาอ่าเปิดมาท่านหัน
ถ้วยเด้ถ้วยไปเดี๋ยวเอาใส่รถน้ำแน่
บ่มีเลยเออบ่
เนี่ย
เฮ้ย
เด็ เมียนเครื่องเมียนคองเลยพี่น้อง ไปลองจับน้ำเขาอันนั้นโอ้ย ปวดเบิดแขน <laughs> แขนไอ้ จนแบบ จับยังก็ยาก อยากลองอันนี้อู้มดมดกินข่อยมดข่อยพี่น้อง มดกินข่อย กะบ่ทันแล้วว่าสิเอาให้มันแล้วมื้อนี้เนาะ บ่แล้วซ้ำ น่าแต่มันสิซ้ำมื้ออื่นพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เฮาแบบมีธุระนัดกันสิไป นัดกันสิไปฝากงานเนาะแล้วก็สิไปส่งแม่ใหญ่เด้อพี่น้อง ก็สิประมาณนี้พี่น้องฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้ในเด้อเพื่อเป็นการสนับสนุนเนาะพอได้เติมน้ำหมกน้ำมันเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่พี่น้อง ก็สิพากันกลับเลยบัดนี้เออเออหมดกันหลายหลายหลาย มีแต่ว่าถ้าติดตามนำกันอีกเนาะพี่น้องว่าสวนเฮาปีนี้สิเป็นแนวใดแหน่เฮ็ดกับหลานนำ เพราะว่าหลานก็เมียก็เอาลูกน้อย เฮาก็ซอยหลานแหละ ซอยร้านเดี๋ยวก็เอาร้านไปซอยเฮาเปลี่ยนกันสลับกันเนาะคันสิเฮ็ดไผเฮ็ดมันน่ะมันยากแล้วพี่น้อง ไปฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องพอกันคลิปไหนพี่นะบ๊ายบาย บ๊ายบายนี่เฮ้ย
บาย
ใช่เลย
ครับครับพี่น้องครับ
คือดำแท้จ้ะเฮ้ย
ฮะ
<laughs> เจ้าคือดำแท้ บาย
คนหมาน
จ้า <laughs> คนมาอีกแล้ว